ดีพี่น้องมาพบกับน้าบุตรคือเก้าเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ เดี๋ยวค่อยละพาทุกคนไปบักโกยพี่น้องเอ๋ย ไปเข้ามาไปกันบัดนี้ มาเหลืองก็ มานำมามามา ไปบักกล้วยน้ำกันพี่น้อง มาข้ามน้ำ น้ำป่านี่มันพริกนั่นละ กล้วยก็อยู่พูดละอยู่เคาะงูพี่น้องเอ้ย ผู้โพดไว้น้ำขี้งูไหลเซอร์ก็งามงาม ทางคองูพอดี มิ่งขวานมิ่งขวาน เอากล้วยก่อนพี่น้อง กล้วยก็หักยังไม่ทันได้ตึงก็หักพี่น้องเอ้ยโอ้ เอาไว้ไปบ่มให้ งัวให้ควาย เป็นหัวอาหารเฮาเป็ดเฮาไก่แล้วก็เฮางัวเฮาควายพร้อม ไว้เอาไปไว้แขนไว้บ่มบัดนี้บ่มธรรมชาติ อ้าว ไข่ไก่ไข่ไก่ ไข่ไก่เจ๊นี่ จักน้อยอันนี้ โอ้มาพบไข่เจ๊พอดี นี่แล้วอันพ่อบ้านเพิ่นหาอยู่เพิ่นมาลักไข่อยู่มุงนี้เนาะ ไข่ไก่เจ๊อันนี้ โอ้เห็นแล้วบัดนี้ ได้หกหน่วยพี่น้องเอ้ย โอ้ยจะพอหาเนาะ ไก่ตะพูผู้บอลงมาผสมพันธุ์กับไก่บ้าน เอากล้วยไปแผ่นไว้ก่อนพี่น้อง บ่มธรรมชาติ เอาไปแขวนไว้แล้วก็ให้มันสุกเอง ไปแบบนี้ กระตึ้งอยู่ที่ตึ้งพักกระเลิก เห็นไหมทั้งที่ละ มาอยู่เทงที่ เวทของหวานกิน มันอยู่ค่อยก็มีสระพี่น้อง มีสระมีเมืองอยู่สองฝั่งข้างดอกบัวกำลังต้น โอ้นักเจอขึ้นหดแล้ว โอ้นักอยู่แค่นี้เนาะ เอามาแขวนไว้อยู่นี่ เอามาแขวนห้อยไว้เอาไว้เป็นอาหารเป็นหัวอาหารให้งัวให้ควาย แล้วก็ให้เป็ดให้ไก่พร้อมแล้วก็ให้คนกินพร้อมพี่น้องเอ้ย วิดีโอหน้าค่อยพบกันใหม่เนาะค่ะเนาะขอบคุณหลายๆจ้า